สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะไปสัมภาษณ์เด็กๆกันค่ะ ว่าโตขึ้นเด็กๆอยากเป็นอะไรกัน ลองไปฟังกันดูนะคะ
อ่าสวัสดีค่ะ อ่าน้องเนย่าอยากเป็นอะไรคะ
พี่อยากจะเป็นคุณหมอ
อ่าพี่ย่าอยากเป็นคุณหมอโหเก่งมากค่ะตบมือให้พี่ย่าหน่อยแล้วอ่าเจมี่อยากเป็นอะไรคะ
อาเจ
อ่า เก่งมากค่ะอ่าธนศักดิ์อยากเป็นอะไรครับ
อยากไป อยากไป
อยาก
ตำรวจ
อยากเป็นตำรวจอ๋อเก่งมากค่ะอ่าพี่จูอ่าพี่ฟูจิล่ะคะ
เป็นหมอค่ะ
โอ้โหเก่งมากค่ะเอาพี่ใบปานใบปานอยากเป็นอะไรครับ
จะเป็นตำรวจ
อ๋อเก่งมากค่ะพี่พลอยเป็นอะไรคะอ่าพี่พลอยเป็นอะไรคะ
อยากเป็นคุณหมอ
อยากเป็นคุณหมอค่ะ อยากเป็นคุณหมอค่ะ
อยากเป็นคุณหมอค่ะ
อ๋อเก่งมากค่ะอ่ะพี่พี่เป็นหนึ่งละคะพี่เป็นหนึ่งอยากเป็นอะไรคะ
เป็นคุณครู Wow.
อยากเป็นคุณครูค่ะเก่งมากอ่ะพี่อัมเปาโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะ
หนูอยากเป็นเอลซ่า
อยากเป็นค่ะ
หนูอยากเป็นเอลซ่า
อ่าเก่งมากค่ะเอาพี่เขาพูดล่ะ
อยากอยากเป็นคุณครู
อ๋อเก่งมากค่ะน้ำมนต์น่ะโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
เป็น
เป็นอะไรคะ
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจโอ้เก่งมากค่ะ อ่ะโรซ่าโรซ่าล่ะหนูโรซ่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับอยากเป็นอะไรคะ
เด็กหญิงสุภาษา
อยากเป็นอะไร
สิบุญ
อะไรนะ เป็นอะไรนะ
ชิน แบบอยากเป็นคุณหมอ
เป็นอะไรคะ
อยากเป็นคุณหมออยู่อยู่อยู่กลาง
อ๋อ อ่าจันเจ้าอยากเป็นอะไรครับ
เป็นทหาร
เป็นทหารเหมือนคุณพ่อเลยครับโอ้โหเก่งมากเลยอ่ะ ซูชิล่ะซูชิโตขึ้นอยากเป็นอะไร
เป็นเป็นตุ๊กตาแมน
เป็นอุลตร้าแมนโอ้โหเก่งมากเลยอ้าวโตขึ้นนะโมอยากเป็นอะไรครับ
เป็นทหาร ทหาร
โอเคตบมือหน่อยแล้วพี่ฮันน่าล่ะคะโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
จะเป็น จะเป็นคุณหมอ
อ๋ออยากเป็นคุณหมอตบมือหน่อยค่ะ อ่าพี่กวางพี่กวางอยากเป็นอะไรคะ พี่กวาง
ไข่ติม
อยากเป็นอะไรคะ
ไข่ติม
ขายไอติมโอ้โหเก่งมากเลยค่ะ อ่าน้องไข่เจียวโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
จะเป็นไดแมนครับ
อยากเป็นอะไรนะ
จะไปจะเป็นไดแมน
สไปเดอร์แมนโอ้โหเก่งมากอ่าพี่เนาะพี่อัมเปาพี่อัมเปาโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
โอ้อยากเป็นตำรวจ
โอ้โหอยากเป็นตำรวจเหมือนเมื่อวานเลยใช่ไหม